โอ้ย จอดรถยังลำบากเลย ดูสิ หิมะร่วงหล่นทุกคน สัญลักษณ์รัฐอริโซนาเลย นี่อยู่แถบแกรนด์แคนยอนไง แบบคือใกล้มากอะดูดิ เลื่อนเลื่อนเลื่อน นะ แวะเข้าห้องน้ำหน่อย เราต้องมีรองเท้า ทนหนาว ทนหิมะของเราบ้างดู นี่รอยเท้าของใคร เราต้องเดินตามรอยเท้าเขา เดินตามรอยเท้าผู้ใหญ่หมาไม่กัด ต้นสนสวยเนาะดูสิ เป็นมุมกว้างๆเลย ท้องฟ้าก็สวยด้วยนะวันเนี้ย โอ้ ดูเหงามากเลยนี่กะ เหมือนแบบไม่มีเพื่อนอะอารมณ์ประมาณ ทำงานคนเดียวแล้วก็ ถ่ายรูปคนเดียว มีเพื่อนในโลกโซเชียล ดูเหงาเหงา โอ้ยดูมีแบบแผนที่ตรงนี้ไง จุดพีคของแกรนด์แคนยอนเนี่ย อันนี้ต้องเดินไฮเข้าไปนะตรงเนี้ย ชนเผ่านี่ พูดอยู่อากาศ หนาวเย็นละ ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า อันนี้มีแอบมีกราฟฟิตี้เบาๆ เมืองนาเนียปะเนี่ย ดูดิ ดู ตังน้อยที่นั่ง ใครจะอยากไปนั่งวะ หนาวจะแต่หา ไม่มีใครอยากนั่งก็ไอ้นี่แต่ว่านั่งคนเดียว เล่นคนเดียวทุกคน เฮ้ย ดูดิ โดนทิ่มเข้าไปนี่มีนี่ได้นะ หาเรื่องใส่ตัวเปียกก็เปียก เพื่อ ไปละ ห้องน้ำดีกว่า ไม่ไป เดี๋ยวนะ มาใหม่มาใหม่ เมื่อกี้เอาจริงๆป่ะเนี่ยคือรอยเท้านิกนะ ที่เดิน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 รอบไปตรงเนี้ย เนี่ย ไอเราก็คิดว่าตรงเนี้ยคือห้องน้ำไม่ใช่เลย คือเดินรอบวนมาจนสุดทางเนี้ย ปรากฏไม่ใช่ห้องน้ำว่ะ บ้าจริง แล้วเป็น Rest Area ปกติต้องมีห้องน้ำนะ แต่ว่า เขาปิดหรือว่ามันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันมีแค่ที่พัก มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า สรุปยังไงรู้ไหม ต้องเดินอ้อมกลับมา นี่ ห้องน้ำมันอยู่พี่ ห้องน้ำมันอยู่พรีนี่ไง เออ ห้องน้ำโคตรสาธารณะเลยว่ะอันเนี้ยของแท้ ของแท้ You woke up? I thought this one is the restroom. I went inside. No. This one, I'm gonna use the restroom. I thought this one is the restroom. Maybe over there, huh? I'll use this. มันคือตรงนี้ทุกคนสรุปแล้ว เพื่อนคนขับลงมาเข้าห้องน้ำเหมือนกัน นี่ให้ดูรอบๆหน้ารถเรานะ รอบๆนะ นี่ประมาณอย่างนี้เลย เนี่ยห้องน้ำคือห้องน้ำสาธารณะจริงนะ ไปแล้วขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำไม่อยากถ่ายให้ดูว่ามันข้างในเป็นยังไง <laughs> ไปดีกว่าไปของแท้แล้วรอบเนี้ย bye bye นี่จะบอกว่าโหลดเนี่ยหรรษามาก เราลากโหลดมาจากเทนเนสซีแล้วมุ่งหน้าเข้าแคลิฟอร์เนียดูสิ 555003 โหลดเนี่ยมา เรา dispatch ออกมาตั้งแต่เช้าวันวาเลนไทน์เลยทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 15 ของอเมริกาแล้วประมาณ 8-9 โมงเช้าในรัฐอาริโซนา ก็เนี่ยหรรษาจริง ๆ ดูสิ หิมะอีกแล้วทุกคนแต่หิมะหยุดแล้วนะ แต่ก็ยังมีอยู่ ซึ่งเราแวะเข้าห้องน้ำเนาะแล้วซึ่งเราก็เดินรอบไปทางนู้นเลยนะ ปรากฏหาห้องน้ำไม่เจอบอกเป็น rest area อันนั้นน่ะคือห้องน้ำสาธารณะจริงดูสิ เนี่ย สาธารณะจริง ๆ ของแท้ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อแล้วทุกคน อันนี้คือหัวเช่าของ FedEx นะ พอดีโหลดมันเยอะสินค้ามันเยอะเขาก็เลยต้องเช่าหัวลากจากบริษัทอื่นมา หัวลากไม่พอไง บางคันคือไปซ่อมอยู่ด้วยอะไรด้วยไง ก็ต้องแบบแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนเลยประมาณนี้ทุกคน ไปละเดี๋ยวออกเดินทางแล้วทุกคน